นะครับสวัสดีพี่น้อง FC นะครับโป๋ยก่ายลอยฟ้านะครับ มื้อนี้นะครับทางบ่าวโป๋ยก่ายนะครับมีโอกาสเดินทางมากราบนมัสการองค์ปู่มหาธาตุนะครับวัดกลางอุดมเวท อำเภอพนมไพรเฮานะครับ ซึ่งมื้อนี้นะครับเป็นมื้อโฮมนะครับมื้อโฮมงานประเพณีบุญบั้งไฟของพี่น้องชาวอำเภอพนมไพรนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับพี่น้องกำลังทยอยกันเอาบั้งไฟนะครับ เข้ามา ถวายองค์ปู่มหาธาตุนะครับตามที่พี่น้องเขาได้เว้าได้ว่าได้บาได้บนกับเพิ่นไว้นะครับ บ่ว่าจะเป็นห้างส่วนร้านค้าร้านขายนะครับ ที่เฮ็ดธุรกิจค้าขายมือร่ำๆรวยๆ สมหวังดังใจแล้วก็เอาบั้งไฟมาถวายเพิ่นนะครับหรือว่าเป็นพี่น้อง นะครับมาบามาบนลูกเต้าไปสอบเหตุการณ์เฮ็ดงานหม้องหั้นหม้องนี้นะครับ ได้ดังสมหวัง ดังใจหมายนะครับเพิ่นก็เอาบั้งไฟมาถวายองค์ปู่มหาธาตุวัดกลางอุดมเวทของเฮานะครับ ไม่ว่าสิเป็นพี่น้องนะครับ ที่เจ็บเป็นเอ็นอุ่นนะครับ เขารักษาที่โรงพยาบาล มาบามาบนเพิ่นไว้นะครับถ้าช่วงเช้าก็สิเอาบั้งไฟมาถวายนะครับ นะครับบั้งไฟก็เริ่มทยอยเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับ สำหรับพี่น้องผู้เพิ่นมาบามาบนไว้ นะครับมื้อนี้เป็นมื้อโฮมนะครับวันที่2นะครับเดือนมิถุนายนนะครับมันมื้อโฮม งานบุญบั้งไฟประเพณีของพี่น้องชาวอำเภอพนมไพรนะครับ งานบุญบั้งไฟที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยและก็ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ พี่น้องกำลัง นำบั้งไฟเข้ามาถวายนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศสดๆนะครับ มื้อนี้นะครับ บ่ว่าสิเป็นบั้งไฟหมื่นนะครับบั้งไฟแสนบั้งไฟล้าน พี่น้องกำลังทยอยกันเอาเข้ามาถวายนะครับ พี่น้องเบิ่งไปนำกันนะครับนี่คือมื้อโฮมนะครับ มื้อโฮมบุญบั้งไฟนะครับ พี่น้องเบิ่งบรรยากาศรอบๆนะครับ ตอนนี้ยังบ่ทันหลายนะครับพี่น้องเริ่มทยอยเข้ามาเรื่อยๆหรือว่าพี่น้องผู้เพิ่นมาแต่เช้าเพิ่นก็มาหลายแล้วนะครับ นี่คือสถานที่ ศักดิ์สิทธิ์นะครับสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ คู่บ้านคู่เมืองอำเภอพนมไพรนะครับ ตลอดจนพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียง อำเภอใกล้เคียงจังหวัดใกล้เคียงได้มากราบไหว้นะครับ นี่คือองค์ปู่ มหาธาตุวัดกลางอุดมเวทนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งนะครับอาจจะย้อนแสงแน่นะครับขอโทษขออภัยพี่น้องบ้านเฮานะครับ นี่คือ องค์ปู่มหาธาตุวัดกลางอุดมเวทนะครับ ภาพอาจจะบ่สวยนะครับมันอาจจะย้อนแสงในยามมื้อเช้านะครับ พี่น้องกำลังทยอยเข้ามานะครับ ทีมงานบั้งไฟที่เพิ่นไปว่าจ้างนะครับ หรือว่าพี่น้องผู้ไปว่าไปบนนะครับ ก็ได้ โอ้ย อาสังสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาเฮ็ดคลิป
สวัสดีครับ
นี่คือป๋าสังนะครับ
เอาบั้งไฟมาถวาย
เอามาถวาย
ครับ
จักบั้งป๋าสังมื้อนี้
เอามาบั้งเดียวแต่ว่าของลูกค้ามื้อนั้น
บั้งเดียว ของลูกค้า มื้อนั้นเป็นของลูกค้า ก็เริ่มทยอยเข้ามาแต่เช้าแล้วก็มีเด้เนาะป๋าเนาะ แม่นบ่
โอ้ย มาได้สองมื้อสามมื้อ
สองมื้อสามมื้อแล้วแม่นบ่ครับ
แม่น
มื้อนี้คือสิเป็นมื้อสุดท้ายเนาะที่เพิ่นเอามาถวายเนาะ
มื้ออื่นอีก
มื้ออื่นอีก
แม่น
กัน แต่ว่ามันน่าสิติดขัดในเรื่องของจราจรนำแม่นบ่
แม่นการจราจร
เพราะว่ามื้ออื่นเป็นมื้อแห่เนาะ
แม่น
มื้อนี้เป็นมื้อโฮมมื้อเซิง
มื้อนี้เบิดมื้อละ
มื้อนี้เขาสิเบิดมื้อ
ไฟก็แล้วเบิดละ
นี่นะครับ เบิ่งภาพบรรยากาศไปนำกันนะครับ เป็นมื้อแห่เด้เนาะมื้อนี้ มื้อ
มื้อเซิง
มื้อเซิง มื้อโฮม
แม่น
ขอบคุณป๋าสังวาลย์นะครับ
ครับผม
พี่น้องเบิ่งภาพบรรยากาศไปนำกันนะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube บ่าวโป๋ยก่ายนำก็แล้วกันนะครับ ช่องเพจโป๋ยก่ายลอยฟ้านำนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนำนะครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับ ก่อนจะจบ EP นี้นะครับ ขอให้องค์ปู่มหาธาตุ องค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวท ที่ปกปักรักษาพี่น้องชาวอำเภอพนมไพรของเฮานะครับ ซอยคุ้มครองปกป้องรักษา FC ของบ่าวโป๋ยก่ายนะครับ ให้อยู่ดีมีแฮง อยู่เย็นเป็นสุข ร่ำๆรวยๆ ทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับ EP นี้นะครับ ขอจบไว้เพียงส่ำนี้นะครับ ขอบคุณและก็สวัสดีครับ